ปลายทางข้างหน้าจะเป็นอดีตหรืออนาคตเราไปดูกัน
次元の波を捕まえて今すぐに行く約束の場所、限界向けいざ飛び込め壊滅ジャンプ。
เอาละครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft กับ addon Den O ฝีมือคนไทยอีกเช่นเคยนะครับ มันมีการอัปเดตเข้ามานะครับผม เกี่ยวกับ เข็มขัดตัวใหม่แล้วก็ ของลูกเล่นเพิ่มมานิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวละครจากเรื่อง Den O เช่นกันครับผม เป็นพระรองนี่แหละครับ จำไม่ค่อยได้นะครับ แต่แต่ว่าเป็นพระรองครับผม นี่แหละตัวนี้แหละสู่สีน้ำเงินน้ำเงินครับผม รถไฟน้ำเงินไม่รู้ว่าเป็นพลังอะไรนะครับ ในทางด้านของตัวละครกระทิงก็จะมี เอ่อเป็นกระทิงสี สีน้ำตาลเข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็จะมีตัวนกด้วยนะครับ เป็นตัวหงส์ตัวหงส์ไม่ใช่ตัวนก ขอโทษที่พูดชื่อผิดครับ ก็ประมาณนี้แหละ นี่ก็จะเป็นเวอร์ชั่น สามจุดสอง นะครับ จากที่ผม ดูมานะ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามานะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจสำหรับ addon นี้ก็คือ ผู้สร้างเป็นคนไทย แล้วก็เป็น addon ที่ค่อนข้างมีคุณภาพเลยก็ว่าได้ครับผม สำหรับ addon ก็ตัวอย่างก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เพราะว่ามันก็เป็นเหมือนที่ผมเคยรีวิวในคลิปที่แล้ว ที่คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวแบบว่า มาอธิบายกับเอ่อตัวตัว addon ที่อัปเดตเข้ามานะครับผม ก็นี่แหละมานี้นะ จากที่ผม ลองสำรวจดูละ ก็มีประมาณนี้ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ที่ดูคลิปผมจนจบด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากๆครับ